สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมเดียนนะครับผมนะฮะเสียงอ่อนโยนมากนะครับต่างจากการเล่นไททันอย่างสิ้นเชิงนะฮะมากับด่านนะครับ How much is enough นะครับจากด่านที่แล้วนะครับก็เราได้เห็นว่าไอ้ Down in a hole เนี่ยมันแบบสารเคมีเต็มหมดเลยนะฮะ <coughs> แต่เราจะมา How much is enough กันบ้างว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่า จะเชื่อมต่อกับเมื่อกี้ไหมแล้วอีกานะครับคาบจุดเชื่อมต่อไปนะครับแทนที่มันจะจบลงนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับแต่ว่าไออีกาบ้านั่นไง กลายเป็น stop ไปแล้วนะครับ ภาษาอะไรวะเนี่ย เหมือนกับว่าห้ามเข้ามีสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ค่อนข้างเป็นห่วงคุณยายว่ะอุ้ย <coughs> ง่ายๆคือตามอีกามาแล้วนะครับ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ เหมือนกับมี นักสืบเหรอแล้วก็พวกตำรวจนะฮะ โอเคมาตรวจสอบสถานที่ <coughs> เดี๋ยว ปัญหาคือขึ้นยังไงวะ มันเอาเราตะขบว่าอะไรเหรอ นี่ไง ต้องสำรวจให้ทั่วนะครับเกมนี้เพราะว่า แม่งถ้าแม่งมีอ่ะ คือมันใช้แน่นอนนะฮะ <coughs> ขนอีกาขนเบอเริ่มเลย โอเค ไป ด่านค่อนข้างเศร้าหมองมืดมน ข้างล่างข้างล่าง อุ้ย โอ้โห คือลงคือตายตกคือตายอ่ะ พระเจ้า เฮ้ย นี่มันยากไปนะ กูมัดแม่ง มันยากอ่ะ มันไม่ปลอดภัยจริงๆนะ โอเคโอ้โหพระเจ้าแล้วถ้าเบี่ยงไปตรงนั้นเบี่ยงไม่ได้ง่ายๆนะครับผม สรุปก็คือเราไม่ไปแล้วนะครับ บาย ตรงนี้เป็นยางรถยนต์นะครับมามัดต่อๆกัน ไอ้ย่า อุ้ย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  เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ คำถามคือตรงนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยมันขึ้นได้ว่ะ อุ้ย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 เดี๋ยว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  อ้าย แม่งเอ้ย เจ้า ไม่ โอ๊ยไอ้บ้า ลืมกดขึ้น ลืมกดปีนน่ะ มันก็เป็นจังซี่แหละ โอเคตรงนั้นเข็ดเลยนะครับ โอ้ my god ขึ้นก่อน จะหลุดไหมเนี่ย โอเค checkpoint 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 แล้วนะครับผม เอาได้มา เยี่ยมไปเลยครับผม อ้ายา เฮ้ยมันไม่ใช่ละมั้งเดี๋ยว โอเค ข้างล่าง อ๋อบาดี โอเคครับ โคตรอันตรายคือ แตะไม่ได้เลยนะครับแตะคือตายนะครับ แตะคือตายอ่ะ มันไม่เหมือนน้ำทั่วไปอ่ะที่แบบว่ายังแบบว่าดำผุดดำว่ายขึ้นมาได้นะครับ นี่มันอันตรายมาก เฮ้ยไอ้บ้า เออ คือโอ้ จังหวะมันโอ้ my god ขึ้นได้ไหมอ่ะ มันมีอะไรปะ ไปไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อความสบายใจของข้าพเจ้า ขอใช้สมาธิหน่อย โอเค เดี๋ยวก่อน สมาธิคือต้องผูกไว้ก่อน ผูกไว้แล้วมันจะรอดไหม รอดสิ โอเค อึ๊บ เดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรอ่ะ อ้าย โดดอะไรวะเนี่ย ไอ้บ้า คันตาเลยโอ้โหพระเจ้า มานะมานะน้อง yarny จ๋าใจเย็นๆนะจ๊ะความจริงคนที่ใจเย็นก็คือข้าพเจ้านั่นแหละ ดนตรีไม่ต้องบิ้วขนาดนี้ก็ได้เดี๋ยวทำไมมันเริ่มเป็นปมแล้ววะ โอเค อึ๊บ เดี๋ยวนั่นไง โอเครอดแล้ว แม่งเอ้ย ขอ checkpoint หน่อย อุ้ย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  ปีนเขาอีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอเค เย็บโอ้โหพระเจ้าแมงสาบโอ้พระเจ้า โอ้ไม่นะ ตรงนี้เหมือนเคยเป็นห้องทำงานนะครับ แมงสาบมันทำอะไรเราวะ ขอดู อุ้ยมันมาวุ่นวายอ่ะอ้าวอุ้ยดอกอูดอน โอ้ขนลุกเลย ไม่เอาไม่เอาโอ้ขนลุก โอเคมันกลัวแสงไฟเหรอ แมงสาบบ้านข้าพเจ้าไม่เห็นกลัวแสงไฟเลยโอ้โหเมื่อกี้ หลอนมาก อู้หลอนไปไหนอะเดี๋ยว โอ้มันโดดแมงสาบแดกไหมพรมพระเจ้า แมงสาบกินไหมพรมเหรอ เกินไปแล้ว ดึงมาเลย ดึงได้ไหมไม่ได้เหรอ โอ้โดดไปไงวะเนี่ย อู้ โอ้โห เยอะไปว่ะ โอ้น่ากลัวมากอ่ะ เปิดไฟ โอ้ นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ ใช่เหรอ มันต้องใช่สิ โอ้ยโอ้ยอะไรวะ มันไม่ควรจะเร็วขนาดนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอเค มันเร็วไปนะ เดี๋ยว กูอยู่บนนี้ได้เหรอ เอาไงดีวะ เอาไงดีนะ เอ้ยโอ้โหโดน สะเก็ดไปนิดนึง นี่ไงนี่ไง เออดึงกลับได้ เออ อ่ะ โอ้โหพระเจ้า โอ้น่ากลัวมาก โอ้โห โอ้ไม่เคยเกิดมาในชีวิตจะน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน นี่อะไรวะ โอเคแก้มัดก่อน ดึงออกมา ลงมามัดจึ๊บ มัดจับ ผลักไป ก็นั่นแหละฮะ โอเค โอ้น่ากลัว น่ากลัวเกินไป ไออีกาบ้า ไฟจะดูดบอลนี่ โอ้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  โอ้โอ้พระเจ้า โอ้พระสงฆ์ ผู้เจริญ ไฟดูดบอลนี้กำลังถามอยู่เมื่อกี้แม่งโดน อุ๊ย ไปเอาก่อนอุ๊ยโอ้ คือเหวี่ยงแล้วก็สปินเกลียวกับหลังขึ้นไปโดนเฉย ก็นั่นละฮะ โอ้โหโอ้โห ฮึบโอเค เยี่ยมว่ะ มันจะรอดเหรอวะ โอ้โห อึ๊บเฮ้ยรอดว่ะ ตึงแปะจึงจึง ตึงแปะจึงจึงเฮ้ยตรงนี้นานจึงจึงเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา ตึงแปะจึงจึง ตรงนี้ทำไมนานจัง อุ้ยรอดได้ไงวะ โอเค รอดเฉยนะครับ อุ้ยยา โอเคครับเดินทางไปโดยรถโดยสาร รถเมล์สาย8อู่ฮัลโหล เอาได้มาตัวผอมมากตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ใช่มั้งใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ข้าพเจ้าว่าไม่น่าจะใช่นะ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเยี่ยมมาก มันเป็นเครื่องแบบว่าโอ้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้ว้าวนี่คือตาย นะครับ โอเครอได้ นี่ไง อู้เดี๋ยวนั่นไงกูว่าแล้วปีนไม่ทัน โอ้ย คือต้องบอกว่าทำไมน้อง yarny ถึงโดนไฟฟ้าช็อตนะครับเพราะว่าแกนกลางน้อง yarny เนี่ยคือลวดนะฮะมันก็เลยโดนช็อตได้ ปีนขึ้นไปโดนเลยโดนเลย โอเค ไอ้ตรงนั้นก็โดนปั่นแน่นอน โอเคใจเย็นนะ กูมัดไว้ก่อนเลย มันต้องโดดเหรอวะ ตรงนี้ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวก่อนนะอาจจะต้อง โดดข้ามไป เดี๋ยวก่อนนะ สีเหลืองๆน่าจะยืนได้ ถ้าทฤษฎีของเราถูกต้องนะครับเราก็จะผ่านไปโดยสวัสดิภาพง่ายดายจู้ฮุกรู มัดไว้ก่อนเลย ก็นั่นแหละฮะมันไม่พ้นไงก็ต้องอย่างนี้ ดาวมันลงไป ไงล่ะเอาโถทฤษฎีของเราถูกต้องนะครับ ทีนี้เราก็ ขึ้นไปอีก งอ ฉลาดว่ะ ไม่เคยฉลาดขนาดนี้มาก่อนในชีวิตแต่ว่าตีนจะโดนไหมตีน ไม่โดนนะครับ โอเคโอ๊ยไอ้บ้า โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ย ขึ้นมาวะ อุ้ย ไม่ขึ้นเหรอ นึกว่าขึ้นน่ะ เขานึกว่าต้องขึ้นข้างบน ขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยวก็อาจจะขึ้นข้างบนนะเพราะว่าข้างบนมัน นี่ไง ซ้ายหรือขวา ขวาไม่น่าใช่ เดี๋ยว สับสนว่ะ ตอนนี้นั่งเกาหัวแล้วเนี่ย โอ้ จบลงด้วยความตาย โอเคครับ เราไปตามทางต่อดีกว่า แล้วไงอ่ะปัญหาคือมาที่เดิมเลยนะ คือกู ผมก็กลับมาที่เดิมเปล่าวะ ไอ้บ้า น่าจะต้องขึ้นนี่แหละแต่ว่าทางไหนล่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อุ๊ยอ๋อโอเคเยี่ยมละได้ละได้ละ อันนี้ยากจริงนะ โอ้โหหัวบิด ต้องบอกว่าหัวบิด ยากมากอ่ะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวก่อนนะยังไงนะอันเนี้ย แล้วยังไงวะ โอเค มันไม่โอเคมั้ง มันขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันต้องขึ้นไปมากกว่านี้ ลงแม่ง อ้าวตายเฉย เริ่มตรงนี้นะ โอเค อ๋อนี่ไง อ๋อ ดึงได้ไหมดึงได้ไหม มานี่มานี่มานี่ อย่าฝืนอย่าฝืน ขึ้นไปขึ้นไปเออนั่นแหละ อย่าฝืนอย่าฝืน โอ้เยี่ยม ต้องบอกว่า part นี้เราจะไม่ตัดอะไรเลยนะครับเราจะให้ดูว่าความสมบุกสมบันในการผ่านมาแต่ละช่วงเนี่ย ผมตายยังไงบ้างนะครับจะไม่มีการตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ จริงๆคือขี้เกียจตัด อ่ะ พอพูดขี้เกียจตัดปุ๊บแม่งตายเลย โอเคต้องทีเดียว นั่นแหละฮะ ข้างบนข้างบนข้างบน มีอะไรนะข้างบน โอเค อีกานี่ไง มันก็รู้ตัวดิวะ เฮ้ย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  นี่มันอะไรเอ่ย เฮ้ย เหมือนกำลังทำลายร่างกายกันอะ เฮ้ย มันทำอะไรกันอะ ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ จริงๆนะ ไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ดีมากด้วย ดึงมาไหมอ่ะ ว้าว ขึ้นไปลูกไม่ใช่ให้มาขยำเล่น เฮ้ย กูกดกระโดดตอนไหนเนี่ย ไม่ได้กดกระโดดเลยนะ ยังไงดีอ่ะ ควรจะต้องขึ้นไปตรงนั้นใช่หรือไม่ นั่นไง เยี่ยม ดับไฟซะ โอเค โอ้โห พอดับไฟปุ๊บ พระเจ้า มากันให้ลืม นี่มัน อ๋อ ขนลุก ผมเกลียดแมงสาบมากๆ เดี๋ยว เอ้ย ดีนะไม่ล่วง โอเค เข้าไป yarny เอาสิ yarny เข้าไปเอาสิมายืนเหม่อทำบือ เดี๋ยวมันก็มาอีกรอบเลยอีกา เจ้าตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ แมงสาบ โอ้ย ขนลุก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ได้มาแล้วนะครับ ก็ ของขวัญของเรา ไปเชเวง ได้เวลาเปิดดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น How much is enough อ่านไม่ออกละลายมือป้า ว้าว ข่าวสารเคมีว่าโรงงานสารเคมี เป็นภาษารัสเซียหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ ว้าว โอ้ my god เหมือนโรงงานกักกันที่เขาบอกว่า โหชีวภาพมากๆเลยเนี่ย นี่โรงงานปลาตายหมดเลยเนี่ย หมดแล้วอ่ะ ยังไงต่อดีเนี่ย ตอนนี้มืดแล้วด้วยนะครับ รูปกลับมา3ส่วนแล้วนะครับ ผมอยากไปดูว่ารูปต่อไปมันเป็นรูปไหน ขอหาก่อนนะ อันนี้เล่นแล้ว อันนี้เล่นแล้วเล่นแล้ว กล้องถ่ายรูป อันนี้ก็เล่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เล่นแล้ว อันนี้ก็เล่นแล้ว ออฟเดอะเรลก็เล่นแล้ว มีอะไรที่เรายังไม่เล่นเนี่ย ห้องคุณป้าเข้าได้ป่าว เข้าไม่ได้เหรอ น่าจะต้องไปทางนี้ ผมขอไปดูเรื่องหน้าเลยไงว่าด่านมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าตรงนี้ยังไม่รู้จริงๆ มีแล้ววะข้างบนอ่ะ ไม่มีเหรอ ไปยานี้แล้ว อึ๊บ โอเค มันก็แค่ขึ้นไปบนนั้นไม่ใช่เหรอ คือตอนเนี้ย รูปเนี้ยเป็นรูปสุดท้ายนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาทางไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าพอดีนะฮะ กับน้องยานีนะครับ Unravel จะเป็นไงต่อไปนะครับ จุ๊บจุ๊บ bye เรื่องราวเริ่มเข้มข้นแล้วนะตอนนี้นะจุดๆนี้นะฮะ